สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอน 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยกับปู่บึงกาฬในโค้งสุดท้ายนะครับ เลขบึ้งแม่ลูกอ่อน งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทิยาก็ได้แบ่งปันมาให้ ผมจัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะได้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ
คนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขบึ้งนะคะ เลขบึ้งเป็นคลิปโค้งสุดท้ายของปู่บึงกาฬนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เลขบึ้งเป็นแบบนี้นะคะ เลขบึ้งแม่ลูกอ่อน คลิปแรกนนทิยาลงไปเป็นเลขความฝันของปู่นะคะ คลิปนี้จะเป็นเลขบึ้งแม่ลูกอ่อน งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบนี้นะคะ ให้ 083 กับ 830 เลขออก 30 ล่างตรงๆนะคะ งวดนี้ปู่กะไปขอมาแล้วนะคะ เพิ่นกะคาบขึ้นมาให้แล้วนะคะ เป็นบึ้งตัวเดียวกัน มื้อแรกเฮ็ดกลางวันนะคะ มื้อที่สองขอกลางคืน บึ้งตัวเดียวกัน จะให้เป็นตัวใดนะคะ จะให้เป็นตัวใด จะได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนนะคะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ๋อ นนทิยา
ปู่ นนทิยาโทรมารบกวนปู่บ่ค่ะ
บ่ บ่ หลวงปู่ก็เข้ามาอยู่นี่ เข้ามาที่
อ๋อ ฝนตกบ่ค่ะปู่
ตกเมื่อคืน
เอ้า
ที่ว่าดีอยู่ ตอนไปเอาหมูเบิ่งนั่น ฝนบ่ทันตก
ฝนบ่ตก กลับมาแล้วจั่งตกแม่นบ่ค่ะปู่
กลับมาแล้วจึงตก ตกเมื่อคืนบัดนี้ มื้อเช้าก็ไปบิณฑบาตบ่ได้ ตก เรียนแจ้งแจ้งอยู่ ฝนตกอยู่บ่
บ่ตกสองมื้อแล้วค่ะปู่ ตกก็ตกค่อยๆ บ่ตกแฮง
ได้ดำไฮ่ดำนาแล้วบ่
หว่านค่ะ หว่านข้าว บ่ได้ดำนาหรอกค่ะ นนทิยาหว่านเอา
นนทิยาอัดแล้วบ่เนี่ย
อัดแต่เริ่มแรกแล้วค่ะปู่ <laughs> ย่านว่าถึง 10 นาที
หลวงปู่ก็อยู่จั่งซี้ละ อยู่เฝ้าวัดเฝ้าวาไป
ค่ะ แล้วปู่บ่มีฝนตก บ่ได้ไปบิณฑบาต บ่ได้ผู้ใด มีญาติโยมไปจังหันอยู่บ่ค่ะ
โอ้ย หลายอยู่ แม่ออก อ๋อ อยู่แม่ออกบ้านนี่
ค่ะ
กับเขาวบ่มีดอก
ค่ะ
อันวันสองมื้อก็บ่ได้ไป รถมันนั่นเกิดอุบัติเหตุนี่แหละ
บ่ค่ะ
อันแต่ว่ามันเติมมันเครื่องหลายบ่มันย่ำมันถ่วงหัวเทียนบ่จังดอก
อ๋อ
บัดนี้เมื่อวานนี้หลวงปู่เอาเขามาบ่ได้เนาะใจแม่มันจะไปบิณฑบาตบัดนี้มันไปเชียงดับอยู่พุ่นมันไปบ่ได้ก็เลยซุกอยู่ลบไม่ออกเมื่อวานมันพระเด้
ค่ะวันพระ
บ่ได้ไปก่อนได้เมื่อวันพระอีกพุ่นละบ่ได้ไปบัดนี้เลยอยู่ลบบัดนี้ไม่ออกก็มามันวันพระเมื่อวานมาหลายอยู่บัดนี้เอาจอดตากแดดไว้หัวเทียนมันก็ดีอย่างเด้ผู้บัดนี้เมื่อวานนี้หลวงปู่ไปขอเลขกันไปว่าเจ้าผู้เพิ่นทางฟังผมหลวงปู่ขาวอยู่ในโบสถ์ไปว่าเพิ่นเจ้าเพิ่นออกเสียงเลย
ค่ะ
คนก็นับถือมันบ้างนะบัดนี้เพิ่นว่าหลวงปู่อันจนดูแง่อยู่ข้างโบสถ์บอกเลขนั่นแม่นไอ้เงินสร้างวัดเข้ามาย้อนนี่พะนะ
ค่ะ
กับแม่ตะเคียนนี่พะนะ เราก็เลยไปทำความสะอาดตอนที่ขี้ก็นอนอยู่กุฏิจ้างพุ่นเนาะ
ค่ะ
เลขเขาคู่มือเลยเลขข้าน้อยแต่ก่อนก็อยู่ทางนั้นเขาจะบอกเลขแม่นบ้างบัดนี้ผมก็เลยไปทำความสะอาดยุ่งก็หลายกันจังจุดจังยุ่งแน่จังไฟไหลมันแน่บัดนี้ผมก็ทำความสะอาดแต่ผมก็เลยจุดธูปขอเพิ่นขออยู่นั่นล่ะผมก็ทำความสะอาดกุฏิไว้แบบว่ามือเลยมือฉันมันดีผมก็ไปขอเลขฟังพุ้นเห็นบ่
ค่ะ
ก็ไปอยู่ฟังพุ้นบัดนี้ย่ำมือธรรมดาผมก็มาทำความสะอาดฟังพี่ผมก็มาอยู่พี่บัดนี้แม่ออกเพิ่นชวนไปเมื่อคืนนี้ไปก็ไปเจ้าวะไปก็ได้เลขอยู่หรอก
เป็นเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนคือเก่ามันบ่ค่ะปู่ที่เพิ่นให้830งวดที่ผ่านมานี่แม่นบ่ค่ะ
เอออันเพิ่นก็ให้เฮามันสิซื้อได้บ่เลขอะมันคือดังแท้มันโกงกับเขาเจ้าล่ะ
มันเป็นเลขดังเลขอั้นแม่นบ่ค่ะปู่
เลขดังเลขอันเนี่ยอันเบิ่งยังไงมันคือคาบขึ้นมาคือกับเลขดังอันนี้เลย
<laughs> บึ้งมันอยู่ในหูมันก็รู้จักเลขดังอยู่อะค่ะปู่
ก็ยานอยู่ก็ยานซื้อบ่ได้อยู่เลขมันดังเร็วขนาดนี้
ค่ะ
อันมันคาบขึ้นมา804
804
เออแล้วบัดนี้ก็เลยนั่งถ่ายอีกโดนมันคาบขึ้นมาอีกสองตัวอีก
ค่ะ
38
อืม
ครับมา แต่ข่อยก็พาเพิ่นไปซื่อเนาะแต่ว่าข่อยก็ เอาความฝันเจ้าของก็คงคล้ายๆกันอยู่เลยล่ะ ความฝันก็ได้ อันมื้อนั้นแต่บางเว้นก็ได้ให้เจ้าไปนะ
บ่ค่ะ
417จ้ะ
ยังค่ะปู่
เอ๊ะ ว่าแต่บางเว้น
กลางเว้นนี่ เป็นบึ้งแม่ลูกอ่อนคือกันนี่แม่นบ่ค่ะปู่
งูมันแม่นเดี๋ยว นี้มันก็เป็นแมวอ่อนหรอกลูกมันใหญ่ลูกมันหนีแล้วล่ะ
นนทิยาก็ลงว่าเป็นแม่ลูกอ่อนคือเก่าล่ะค่ะปู่
เออ มันก็ให้แม่นไว้เลยล่ะ มันเป็นน้ำพุ่มบนน้ำ
เอากลางวันนี่ก็เป็น บึ้งแม่ลูกอ่อนตัวเดียวนี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
เป็นตัวใดก็ค่ะปู่
417
417
แต่หลวงปู่เมืองแล้วที่แม่นบ้านนี่ก็แม่นหมู่บนหมู่ซื้อหลายโพดเดี๋ยวนี้จ่ายลดราคาเลยเด้
อืม
แต่ก่อนนี่20 บาทสามตัวมันได้19,000เลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เหลือ7,000เลยเหลือ17,000ตัว คนที่ซื้อหลายอยู่ มันดังงวดมันนี่ละว่าไง มันดังมาตั้งแต่019แล้วก็มา30นี่ล่ะ
ค่ะ
คนก็เลยทุ่มดิ คนทุ่มมันก็เลยใจ ลดลงนะ
ค่ะ
จงมือเจ้า
สรุปว่า งวดวันที่1 กรกฎาคม 2566นี่ปู่ไปทำพิธีขอเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนนี่ถ้าไปกลางคืนนี่ ได้804กับ
แม่น
38ไปกลางวันนี่ได้417นนทิยาลงถือบ่ค่ะปู่
ถือ
กลางวันกับกลางคืนทั้งๆที่เป็นบึ้งโตเดียวกันแต่ว่าหายบ่คือกันแม่นบ่ค่ะปู่
นะ ก็ให้บ่คือกัน
ตัวเนี้ยขาดไม่ได้เลยเซรั่ม
คือกันดูดิ
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่830กับเป็นบึ้งแม่ลูกอ่อนตัวนี้แม่นบ่ค่ะปู่
เออ
ตอนนี้ลูกเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วว่ามัน บึ้งแม่ลูกอ่อนกลายเป็นบึ้งแม่ลูกแก่จักหน้อยแล้ว
เออ
นนดีสาธุค่ะ
โอเค
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายก็เป็นเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนนะคะ คลิปแรกนะจะเป็นเลขความฝันนะคะ คลิปแรกเป็นเลขความฝัน คลิปโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นเลขบึ้งแม่ลูกอ่อน เพิ่นจะเฮ็ดเฉพาะข้างขึ้นนะคะข้างแรมเพิ่นบ่เฮ็ดนะคะก็เฮ็ดใกล้ๆเลขออกงวดที่ผ่านมาก็เป็นบึ้งแม่ลูกอ่อนตัวนี้นะคะ ที่เพิ่นให้830 เลขออก 30 ล่างตรงๆนะคะ งวดนี้เพิ่นเฮ็ดสองมือ มือหนึ่งเฮ็ดกลางวัน มือหนึ่งเฮ็ดกลางคืนก็เป็นบึ้งตัวเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นบึ้งแม่ลูกแก่แล้วนะคะ ลูกเพิ่นโตใหญ่แล้วบ่ได้เป็นตัวอ่อนคือแตะกอนนี่นะคะ งวดนี้เป็นงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะ เป็นแนวทางของปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดสองมือนะคะ มือแรกเนี่ยเป็นกลางวันกลางวันจะเป็นเพิ่นคาบขึ้นมาเป็น417นะคะ417ทำกลางวันนะคะทำกลางคืน804นะคะกลับคาบขึ้นมาสองโตวอีกเป็น38นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่เป็นบึ้งโตวเดียวกันเพียงแต่ว่ามือหนึ่งเฮ็ดกลางวันมือหนึ่งเฮ็ดกลางคืนนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ปู่เพิ่นบอกว่าจะซื้อได้บ่เนาะคือตรงเลขดังเลขอั้นนะคะ บางสถานที่ก็รับบางสถานที่ก็จ่ายเครื่องนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ก็บ่รู้ว่าเลขสีเขาตัวใดนะคะ เลขทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมีเขามีรุดนะคะ ให้นนทิยาตามให้นนทิยาก็ตามนะคะนนทิยาขอจบคลิปเลข ปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายเลขบึ้งแม่ลูกอ่อนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ การสัมภาษณ์นนทยาพารวย และการสรุป เลขปู่บึงกาฬนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้ก็ ท้ายคลิปผมก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขปู่บึงกาฬโค้งสุดท้ายเลขบึ้งแม่ลูกอ่อน เมื่อนี้ให้มาแล้ว เมื่อวันที่1กรกฎาคม66นะครับ เลขบึ้งเพิ่นเอากลางคืนนะครับ ก็ได้804กับ38นะครับ ไปเอากลางวันอีกยามกลางเว้นนะครับ บึ้งหู้เดียวกัน ก็ได้417นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับในวันที่1กรกฎาคม66นะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงที่ได้เห็นแล้วนะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ